อยู่คู่ประเทศไทยต่อไปครับสำหรับการจัดงานในวันนี้จากหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านปศุสัตว์จังหวัดสิ่งของเป็นพวกอาหารว่างนะครับมาสนับสนุน
ซึ่งต้องอนุรักษ์ควายไทยไว้ให้อยู่สังคมไทยตลอดไป สามร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งแสดงควายไทยที่จังหวัดอุดรธานี และในปี สองพันยี่สิบสี่ พฤษภาคม ณ บริเวณอุดรธานี โดยกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการทำบุญโลก การโชว์ควายสวยงาม การสาธิตการฉีดวัคซีนป้องกัน
โมตัส
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่
สุนังสุปาภาตังสุกินังกายกัมมังวาจากัมมาปะทักขินานิกัตตวานาคีนิภวตุสัพพมังคา นุภาเวนัสทา
ในงานวันนี้ขอเชิญทุกคนทุกท่านให้นะโมตัสสะภะคะวะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวาติสวาขาตสาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโยปาหุเนยโย ทักโลกัสสาติ มาใส่ข้อหัวแล้วค่อยแก้วแก ไป เจ้าไปเราเขาผัดเจ้าไปย่ำเขาสัมผัสดาเจ้าไปสัเขาจึงปล่อยควายแก้วเข้าสู่เศร้ามีแห้งเขาจึงเอามา ดอกดอกไม้ ทั้งสุราและไก่ขัวขู่เฮา เหล่ากองแก้วเขาต้นกล้วยไว้เป็นสิริมงคล โดยมีท่านประธานวัด ในอำเภอก็ดีมือนี้เป็นมือดี วันกัตติยราชมีอำนาจพลังเลือนไหล ยังเกหา มาอยู่นาบัดเขาแก้วให้ที่ขอให้หายขวัญจันไรขอให้เกิดมีแต่ดีประเสริฐตัวตัวควายโรคขาเปื่อยยาได้มีโรคบอดี ยาได้พอแต่เจ้าเป็นคำต่อคู่เฮือน ของยาอึดยาอยากให้ได้เป็นเศรษฐีห่างมีเงินล้านโชคมาหาหาจะลูกผู้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ตอบแทนบุญคุณดีกว่านะคะตอบแทนบุญคุณควายนะคะที่เป็นกำลังในการ ให้เกษตรกรเป็นการให้ขวัญกำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่เลี้ยงควายไทยด้วยตัวสีดำๆตัวด้านซ้ายมือของพิธีกรอยู่ตอนนี้นะคะก็มีราคาประมาณหนึ่งล้านหก
แล้ววะ เดี๋ยวไปรอแป๊บนึงครับไปเอาได้ครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะ
สามล้านบ่ขายสามล้านบ่ขาย
ไม่กิน กินแล้ว ดมอยู่
ลูกชายเพชรอุดร
ผู้นำหมู่บ้าน
อ่าเป็นเหล่าเพชรอุดรบ้านเราเลยครับ
อันนี้ซื้อยังนี่ครับ
เจ้าเพชรสงครามครับผม
ได้ที่บริเวณเต็นท์สี
เพชรสงคราม
ครับเพชรสงคราม
ขาวนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญภายในลำดับต่อไปได้เลยนะคะ
อ่าเป็นแชมป์อ่างานกระบือแห่งชาติ นะครับ อ่ารุ่นฟันแท้ไม่เกินสองคู่ที่มขนะครับ
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตอนนั้นแกได้ได้แชมป์มา
ความยาวอะครับความสูงเนี่ยนี่
อ่าความสูงตอนนี้อ่าอยู่ที่
โอ้เจ้าเพิ่มทรัพย์ใช่ไหมคะพ่อ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซน
เจ้าเพิ่มทรัพย์ตระกูลอฟาร์มโคเพนนะคะ
ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซน มันเป็นควายสายอีสานบ้านเรามันก็ได้แค่นี้ก็ก็ถือว่าดีแล้วครับ
เขาให้ราคาสามล้านไม่ขายค่ะเก็บไว้เก็งราคาต่ออีก
แต่ แต่สายอีสานบ้านเรามันก็จะมีอัตลักษณ์ของเขา
ค่ะขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่บริเวณ
เป็นยังไงครับ
มีอัตลักษณ์คือตาแต้มแก้มจ้ำ
เต็นท์สีขาวนะคะด้านใน เต็นท์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้เลย
ข้ออ่อง นะครับข้ออ่อง
ตาแต้มแก้มจ้ำ
นะคะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ซึ่ง ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ
ข้ออ่อง ถ้า
ข้อบ้อง
เราจะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญควายกันแล้วนะคะและฉันขออนุญาตเรียนเชิญ
ถ้ามีสามอ่องนี่ จะดีครับผม แล้วก็จะมีถุงเท้าขาว
ถุงเท้าขาว
ท่านผู้นำหมู่บ้านนะคะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเลยนะคะ
ขาวขาว ลำตัวจะยาว ครับ เนื้อหนังดี
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเชียงท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ที่
หางยาวครับอีสานบ้านเรา
อันนี้ยาวเท่าไหร่นี่
บริเวณเต็นท์สีขาวในเวลานี้ได้เลยนะคะ
อ่า ตอนนี้อยู่ประมาณ สองเมตรสองเมตร
ค่ะซึ่ง
สองเมตรกว่าครับ
ในลำดับต่อจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มต้นเข้าสู่พิธีบายศรีสู่